สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยน ก๊อก ที่บ้านครับ ก๊อกมันขาดคาครับ ก๊อกเขาขาดคา ขาดคาในเบ้าครับ เนี่ยครับเขาขาดคาครับ เราจะใช้คีมล็อกบีบ มันก็บีบไม่ได้ครับ เพราะมันไม่มีมุมให้บีบครับ เห็นไหมครับ เราจะใช้ คีมบีบก็ใช้ไม่ได้ครับ เพราะมันขาดคาครับ มันขาดคา มันใช้ นานจัดแล้วครับ มันก็เลยผุครับ อยู่กับน้ำครับ ก็เลยผุแล้วพอตอนถอดออกมา แล้วเขาขาดครับ เขาก็เลยคาอยู่ครับ แต่ผมมีวิธี ที่จะเอาออก ขาดแบบนี้เราไม่ต้อง ตามช่างก็ได้นะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์ตามนี้ อย่างที่ ช่องผมบอกนะครับเอาออกได้เลยครับ อย่างสบายเลยครับ เดี๋ยวมารับชมนะครับ เนี่ยครับ มันขาดคาครับ ผมจะใส่ของใหม่เข้าไปใช่ไหมครับ มันก็ใส่ไม่ได้ครับ เนี่ยเพราะมันขาดคาครับ ผมจะ ใส่ข้อต่อ ตรงผมก็ใส่ไม่ได้ครับ เพราะมันขาดคา จะเอาคีมบีบ คีมล็อกบีบ มันก็ไม่ได้ครับ เพราะมันขาดข้างในใช่ไหมครับ บีบไม่ได้นะครับ ดูนะครับ แต่ผมมีวิธี ที่ จะเอาออกได้แบบง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีร้านช่าง แถวบ้าน เราก็ขอยืม เหล็กงัดยางเขาได้ครับ จิ้มเข้าไปแล้วครับ เหล็กงัดยางมันจะเป็นเรียวแบบนี้ครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็หมุนออกก็ได้เหมือนกันครับ แต่เหล็กงัดยางมันจะไม่มีตัวเกาะตัวยึดครับ ถ้า มีช่างแถวบ้านขอยืมตะไบ ช่างแถวบ้านครับตะไบเขาจะเป็น แนวเหลี่ยมแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวเกาะตัวยึดครับ ตัวเหลี่ยมนะครับ เป็นแนวเหลี่ยมแบบนี้ครับ แล้วหัวเขาก็จะโมกจะเรียวเป็นขนาดนี้ครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับ แบบนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลย เนี่ยพอจิ้มเข้าไปแล้วมันจะแน่นนะครับ จิ้มเข้าไปเลย จิ้มแล้วเราก็หมุนเลยครับ หมุน เนี่ยครับ ไอ้ตรงเหลี่ยมเขามันจะเกาะ ตรงที่เกลียวที่เราขาดเนี่ยครับ เราก็จะหมุนออกมาได้ง่ายๆใช่ไหมครับ ออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ นั่นนะ ขี้เหล็กไหลมาเลยครับ แดงๆนะครับ เพราะ มันใช้นานแล้วครับ หลายมื้อแล้ว มันก็เลยขาด เราก็เอาของใหม่ใส่ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับไปได้แล้วครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ